ยกรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยจับแพ็คน้ำไว้จับแพ็คน้ำไว้จับแพ็คน้ำรอเลยครับ
หลวงปู่เจ้าขา
คุณนายผู้ว่า
นครปฐม
คุณนายผู้ว่านะครับ
มาถวายเจ้าค่ะ
คุณนายผู้ว่านครปฐมครับ สาธุครับสาธุ
จับแพ็คน้ำไว้ครับจับแพ็ค
คุณนายผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ คุณนายสวัสดีครับ วันนี้ถ้ายังไงเชิญที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับช่วงเย็น
พี่นะ แบ่งกลับไปทานได้เลยนะพี่นะ รถหยุดก่อนอย่าเพิ่งถอย
ตารู้ยังตอนนี้หลวงตารู้ยัง
มามาถอยมา บอกให้พี่
ทำไม
นะครับ
ขวดเดียวขวดเดียว สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะครับ นี่การเฟซบุ๊กไลฟ์สดๆนะฮะเพจจังหวัดนครปฐมนะครับ สองครับ
ใช้อนุญาตให้ใช้สัญญาณไฟได้ปฏิครับ
สองข้อความครับ61ครับ
เดี๋ยวเรารถหกล้อ ออกล้อด้านหลังมาครับช่วยกันยกขึ้นหกล้อนะครับ แบ่งกันไปทานที่บ้านได้เลยนะพี่นะ แบ่งกันไปได้เลยพี่กี่ขวดก็ได้เอาไปได้เลยนะ ตั้งไว้ก่อนนะ แบ่งเอาไปทานที่บ้านเอาไปได้เลยนะ พี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนผมนะพี่นะ
เลยค่ะเดี๋ยวหกล้อมา
ขึ้นมาไม่พี่ พี่ไปเลยพี่ ขึ้นขวาไปนะระวังรถมอเตอร์ไซค์นะ น้ำตั้งรอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีรถตามมาละแล้วก็ยกใส่รถได้เลยนะ แบ่งกลับบ้านได้เลยนะพี่นะ
สวัสดีครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ
ได้เลยจ้า น้ำตั้งรอไว้ก่อนนะพี่นะเดี๋ยวหกล้อมาปุ๊บเราก็จะยก
เดี๋ยวตังไม่เอาตังไม่เอานะครับตังออก ตังเก็บใส่เป๋าไว้เลยครับ
แบ่งกลับไปทานได้เลย
มาขอพรใหม่มาขอพรใหม่
รถมาแล้วช่วยส่งขึ้นหกล้อให้หน่อยนะ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
วางไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งน้ำไปไหนนะช่วยกันยกขึ้นรถหน่อยนะ น้ำตั้งรอก่อนนะข้าวสารอาหารแห้งขึ้นรถตู้ได้เลยนะ เดี๋ยวมีรถหกล้อมารับนะครับช่วยกันยกขึ้นหกล้อนะ หลวงตาแจกนะปัญญา แจกเด็กๆนะครับปัญญานะ ข้าวสารอาหารแห้งขึ้นรถตู้ได้เลยนะส่วนน้ำตั้งรอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมีหกล้อมาขึ้นน้ำนะ
ขอนมขอนม
สามารถแบ่งกลับไปทานได้เลยนะแบ่งกลับไปกี่ขวดก็ได้พี่แบ่งไปเลยนะเยอะๆเลย อันนี้น้องมาเอานมแล้วหลวงตาแจกแล้วปัญญา
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุครับ
ล้อ
Facebook ไลฟ์สดๆนะฮะ บนเขต
หกล้อนะเดี๋ยวรอสักครู่นะรถหกล้อมาช่วยกันยกขึ้นนะ
จังหวัดนครปฐมนะฮะ เหลือระยะทางอีกประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ5 กิโลเมตรถึง องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ ตอนนี้องค์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับจะมุ่งหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะ
เดี๋ยวตั้งรอไปแป๊บนึงนะ หกล้อมาก็ช่วยกันยกใส่หกล้อนะครับ
คณะศรัทธาญาติโยมถ้า สะดวกหรือใกล้เคียงองค์พระปฐมเจดีย์รอที่องค์พระปฐมเจดีย์ได้เลยนะครับรอกราบขอพรที่องค์พระปฐมเจดีย์ได้ครับหลวงตาบุญชื่นจะไปนมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ขอนมให้ตัวเล็กหน่อยให้ยายด้วย
เดี๋ยวตั้งรอไปแป๊บนึงนะ
ขอนมหน่อยนะครับนม
รถมาหกล้อมาก็ยกใส่หกล้อได้เลยนะครับ
ขอ
แบ่งกันเป็นน้ำได้เลยนะเยอะๆเลย
เราเจอทุเด็ก
นะเป็นน้ำมงคลนะ
หรือว่าคนชรานะครับสตรีมีครรภ์ คนพิการนะฮะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธจะเมตตานะครับ ให้นำน้ำ
อยู่ตาเปิด
ขนมนมเนยนะฮะมามอบให้กับเด็ก
เอาน้ำ
ผลไม้ต่าง
อะไรหิวน้ำ
ๆได้ครับได้ เอาน้ำสปอนเซอร์มาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
เลยขวาพี่ไปเลยนะพี่ไม่ต้องจอดถ่ายรูปนะพี่ไปเลยไปเลยรถติดนะพี่ไปเลยนะครับไปเลยนะไปเลย
ขอสปอนเซอร์2 ขวด นี่ในนี้
น้ำดื่มพี่ตั้งรอไว้สักครู่นะหกล้อกำลังตามมานะพี่นะเดี๋ยวช่วยกันยกขึ้นหกล้อนะ
เห็นปะ อันนี้ก็ได้ โอ้เด็กอีก เด็ก เดี๋ยว เน้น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 ครับผม
น้ำใส่หกล้อนะพี่นะ
ครูบาครับครูบา
รอสักครู่นะเดี๋ยวจะช่วยกันยกขึ้นหกล้อนะ
ปู่ครับ หลวงปู่ครับ
หลวงตาฉันน้ำนะคะหลวงตาฉันน้ำนะ
ลดกล้องลงก่อนครับลดกล้องลงก่อนนะฮะ
รบกวนนั่งลงนะนั่งลงห้ามถ่ายรูปนะครับ ห้ามถ่ายรูปเวลานี้นะครับ
ข้างหน้าอย่าถ่ายรูปนะ
นั่งลงนะนั่งลงนั่งลงให้หมดเลย
ด้านหน้าไม่ถ่ายรูปนะคะด้านหน้าห้ามถ่ายรูปนะคะ
ห้ามถ่ายรูปนะครับเวลานี้ห้ามถ่ายรูปนะ ห้ามไลฟ์สดห้ามถ่ายรูปนะครับให้หันกล้องไปทางอื่นนะ หันกล้องไปทางอื่นก่อนเลยนะครับ ขอบคุณครับ นั่งลงครับนั่งลงอย่าเดินเข้าไปนะนั่งลงนะ
อันนี้นมค่ะข้างล่าง เอาขึ้นคันนี้ได้เลยลูกเอาน้ำยกออกแล้วเอาขึ้นนี่เลยค่ะ
น้ำขึ้นหกล้อนะพี่รอสักครู่
เอาให้หมดเลยนะ
เย็นนี้ฉันกลับแล้วเด้อ จริงดิ
ไม่ขออะไรมากขอนมขอแค่
ของนะ
เดี๋ยวมีคุณนายผู้ว่ารอรับคนล้มเหลือง
นี่ไลฟ์อยู่นี่ ไลฟ์อยู่นี่ เนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ย
ลองมาแซงซ้ายนะ รอหกล้อมาแล้วรถใส่หกล้อนะรอแป๊บนึงนะ
ยกให้น้ำรอเลยครับน้ำใครครับจับรอเลยนะครับ
เจ้าของไม่อยู่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับ Facebook Live ทั่วไทยนิวนะครับผม กำแพงแสนนะฮะสุพรรณบุรีทางออกอีก1 กิโลนะฮะ ว่าคนไหนอะ
นั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะครับ
เขาเก็บร่มซะแล้วอะ
นะผมตั้งรอไว้นะเดี๋ยวหกล้อมาแล้วก็
เขาเก็บร่มแล้วคนไหนอะ
ขึ้นหกล้อนะรอทางนะครับ
นี่
เดี๋ยวเริ่มถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวก ตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ใช่ครับใช่
ยกรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยจับแพ็คน้ำไว้จับแพ็คน้ำไว้จับแพ็คน้ำไว้
หลวงปู่เจ้าขาท่านรองผู้ว่านครปฐม
คุณนายผู้ว่า คุณนายผู้ว่านะครับ
มาถวายเจ้าค่ะ
คุณนายผู้ว่านครปฐมครับ
ครับ
รองผู้ว่านะ
สาธุบุญครับสาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ
จับแพ็คน้ำไว้ครับจับแพ็คน้ำไว้
คุณนายผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ
น้ำก็แก่ไป
ดอกไม้ที่พื้นเก็บไปบูชาได้
คุณนายสวัสดีครับ วันนี้ถ้ายังไงเชิญที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับช่วงเย็นนะครับสวัสดีครับ คุณนายผู้ว่านครปฐม
นะเดี๋ยวตั้งรอสักครู่นะหกล้อมาแล้วก็ช่วยยกขึ้นหกล้อนะครับ
คุณนายผู้ว่านครปฐมนะครับมาการนั่งกราบขอพร
สามารถแบ่งกลับไปทานได้เลยนะพี่อร่อยได้นะพี่แบ่งกลับเลยนะ
องค์หลวงตาบุญชื่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องพี่ช่องน้องนี่ครับช่องพี่ช่องน้องขออนุญาตปฏิบัติภารกิจใช่ไหมฮะพรุ่งนี้
ครับ เดือนนี้เลยครับเนาะ
อ๋อครับ
ครับ3 เดือน มายืนแถวเลยนะครับอย่าอยู่ข้างหลังกันเด้อ
เดี๋ยวบอกน้ำให้เดี๋ยวบอกน้ำให้เดี๋ยวบอกให้เด็กมันหน่อย ไม่เป็นไรเรื่องไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอน้ำขอนมให้เด็ก
ขอน้ำนมก็ได้น้ำอะไร เอาน้ำ ภาพสวยจังเลย ทำได้สวยเลย
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะฮะ บรรยากาศ Facebook ไลฟ์สดๆนะครับอยู่กันบนพื้นที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ คนท้องนะครับฝากดูนมขนมนมเนยให้คนท้องด้วยนะครับ
ไปทางไปทางไป อ๋อพี่เอาขึ้นรถไปเลยครับ พี่เอาขึ้นรถไปเลยพี่เพราะว่าต้องไปที่วัดอยู่ดีครับ